ให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นเลยเนี่ยต้องบอกทานครั้งนั้นเนี่ยนึกว่าเป็นมหาทานแต่สู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้แล้วก็ร้อยไล่มาเลือว่าให้กับโสดาบันร้อยรูปสู้ให้กับสกทาคามีหนึ่งรูปไม่ได้ไล่อย,อย่างละร้อยเท่าร้อยเท่าจนถ,ถ,ถึงอรหันร้อยอรหรันสู้หนึ่งพระปัจเจกไม่ได้ร้อยพระปัจเจกสู้หนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ได้นะหนึ่งพระพุทธเจ้าสู้การสร้างกุติวิหารไม่ได้ สร้างกติวิหารสู้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสาระไม่ได้การถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสาระมีผู้เจ้าพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งแล้วสู้รักษาสินห้าไม่ได้รักษาสินห้าเนี่ยสู้เจริญเมตตาชั่วเวลาสุดดมของหอมไม่ได้เห็นไหมการเจริญเมตตาช่วสุดดมของหอมสู้การเห็นอนิจจสัญญาชั่วลรัดนิ้วมือไม่ได้อืโยมดูแล้วกันว่าถ้าโยมปฏิฤติปฏิบัติ ทำสมาธิภาวนานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกโยมตีกลับไปกี่แสนกี่ล้านเท่ากับบุญกิริยาที่โยมสร้างมาแบบพื้นพื้น,นทั้งหมดเลยเห็นหนะดังั้นการภาวนาเนี่ยจเจริญอนาปานสติอัน,นิสงส์มหาศาลเลยบอกว่าอย่ามัวเก็บเหรียญสลึงเก็บทีแบงค์พันไปเลยโยมเข้าใจไหมเออนี่กําลังแนะนําแบงค์พันให้เก็บนะเนี่ยอ่าอย่าไปทิ้งมันเสียดาย นะจเจริญอนาปา,านาเนี่ยกรรมทางใจหนักที่สุดผู้ชาตาตรัสไว้นะกรรมทางใจฝึกใจของเรานะทุกุกับรับแบ่งพันธ์ครับ